ด้า อ๋อด้าเบื่อน้องทุกคนไม่อยากเลี้ยงแล้วเหรอลูกเออเออเออไม่เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงไม่อยากเลี้ยงแล้วแม่ก็ส่งคืนแล้วไง ไม่ดีเหรอ เออไม่เอาแล้วเนี่ยเนี่ยเพราะแพนด้าบอกน้องมันซนแพนด้าเบื่อน้องไม่ได้หลับได้นอนน้องก็กวนเหรอลูก มันมันมันหลบนอนข้างล่างเนี่ย น้องก็ยังมากวนนะทุกคน นี่แพนด้าก็ไม่รู้จะหนีน้องไปไหนแพนด้าแกเขาจะโลกส่วนตัวสูง นางจะหงุดหงิด เวลานางไม่สบายนี่นะนอนน้องก็กวนนางก็จะหนีไปนอนในซอก ไอ้คอนโดเล็กๆนะ ใครคิดถึงแพนด้ากันไหมครับ มีใครคิดถึงแพนด้าบ้างไหมครับ พี่แพนด้า พี่แพนด้ามาทักทายเพื่อนๆหน่อยลูก อ่ะ กินข้าวกันหรือยังครับ ฝนตกน้ำท่วมกันไหมครับ อ่ะอ่ะอ่ะบ้านแพนด้า ฝนตกทุกวันเลย แพนด้าก็กลัวฝนมากๆเลยนอนไม่เต็มอิ่มเลยเหรอลูก นางน่าสงสาร เนี่ยทุกคนวันๆก็จะอยู่กันนี่แหละทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ เข้ามาติดตามดูแพนด้านะคะ แพนด้าแมวขี้บ่น ทุกคนดูแพนด้าในอีกช่องทางได้นะคะใน TikTok อ่ะ แม่จะลงคลิปบ่อยใน TikTok แพนด้าแมวขี้บ่น นางก็จะบ่นตลอดเลย เนาะ เนาะ บ่นตลอดเลยเหรอลูก เหรอ เหรอแพนด้า ปุ๊กปิ้นหรือเปล่าเนี่ยปุ๊กปิ้นเกาคางหน่อยนะเกาคางหน่อยนะ เนี่ยเกาคางหน่อยนะ อืม เอาแพนด้าบ๊ายบายเพื่อนด้วยลูก แพนด้า แพนด้าสวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบาย